เผยแผ่พระบรมโพธิสมภาร เสด็จเยือนเพื่อนบ้านทั้งไกลใกล้ กระชับมิตรแปรปรับกระชับใจ รังสรรค์ยุคสุขสมัยด้วยไมตรี
ภายหลังการเสด็จประพาสประเทศเพื่อนบ้านในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สองครั้ง ครั้งแรกคือสิงคโปร์ ชวา บาหลี และครั้งที่สองคืออินโดจีนฝรั่งเศส ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และ เคนาดาในพุทธศักราช 2474 นอกจากเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปเข้ารับการผ่าตัดพระเนตรที่สหรัฐอเมริกาแล้ว ทรงถือโอกาสในการเจริญพระราชมัยตรีไปในคราวเดียวกันนี้ด้วย กล่าวได้ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเจริญพระราชมัยตรีกับประเทศทั้งสามด้วยพระองค์เอง ก่อนหน้านั้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง รัฐบาลไทยได้เริ่มเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาค ซึ่งได้ลงนามไว้กับประเทศต่างๆ รวมทั้งสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ในที่สุดทั้งสองประเทศได้ยินยอมให้มีการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคดังกล่าว นับเป็นการปลดเปลื้องพันธนาการทางอธิปไตย ตลอดจนลดความเสียเปรียบทางเศรษฐกิจที่ฉุดรั้งการพัฒนาประเทศไทยมายาวนานนับทศวรรษ ขณะเดียวกันก็เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนชาติมหาอำนาจครั้งแรกของพระมหากษัตริย์ไทยด้วย สถานะที่ไทยมีความเสมอภาคทัดเทียมกับประเทศที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือน การเสด็จพระราชดำเนินเพื่อการเจริญพระราชมัยตรีครั้งนี้ นับเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศที่มีความสำคัญที่ได้ทรงสานต่อพระราชมัยตรีที่พระมหากษัตริย์รัชกาลก่อนๆได้ทรงสานสายสัมพันธ์ไว้ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และดำรงสืบมาตราบจนทุกวันนี้